สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการนะครับเรื่องเศรษฐกิจการเงินสังคมในบ้านเรานะช่วงนี้นะครับผมก็นะได้พูดได้ฟังนะหลายครั้งหลายหนทีเดียวนะว่าเศรษฐกิจการเงินเนี่ยนะในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองว่ามันยังทิศทางขาลงอยู่นะถึงแม้หลายท่านอาจจะมองฟื้นนะเพราะผมเคยบอกแล้วว่าลักษณะของการ lead และการ lag คือสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยนะคำว่า lead lag เนี่ยนะหลายท่านอาจจะมองว่าเศรษฐกิจมันดีขึ้นนะแต่สิ่งที่ผมมองเห็นสิ่งที่ตามมาในช่วงปลายปีนี้หรือเข้าไปในปีหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดการข้อมูลมันตามหลังอะเรียกว่า lag นะก็คือเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกเนี่ยกำลังมานะซึ่งผมได้พูดมาก่อนหน้านี้ละ นะตั้งแต่ เงินเฟ้อสหรัฐยังสูงอยู่นะแล้วก็ทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายจาก ศูนย์จุดสองห้า ไปเป็น ศูนย์จุดห้า ไปเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยนะผมก็บอกแล้วว่าสัญญาณแบบนี้นะครับเป็นการบอกว่าเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นนะซึ่งมันมี lagging time หรือช่วงเวลาที่มันตามหลังอยู่นะประมาณสักหกเดือน ซึ่งคาดการณ์ก็น่าจะเข้าฤดูหนาวเนี่ยนะครับช่วง อาจจะเป็น พฤศจิกาธันวาคมปีหกห้านี้เป็นต้นไปนะเราจะเห็นสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเกิดขึ้นทั่วโลกแล้วก็ส่งผลกระทบเนี่ยเหมือนระลอกคลื่นเข้ามาถึงบ้านเรานะอะไรที่เราเคยส่งออกได้ดีในปีนี้นะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็จะชะลอลง นะครับ และสิ่งที่ตามมาก็คือว่า แน่นอนนะฮะนะมันหลายคนที่มองอะไรดีผมก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะจนกระทั่งหลายคนจะบอกว่าโหนี่ผมมองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่า แต่ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็น นะว่ามันยังเป็นจุดที่ไม่ถึงจุดต่ำสุดนะครับวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะว่าเศรษฐกิจที่เสื่อมเนี่ย นะผมมองเห็นว่าศีลธรรมจริยธรรมก็จะเสื่อมตามในสังคมด้วย ซึ่งถ้าเราฟังข้อมูลข่าวสารนะเราก็จะเห็นว่าโอ้มีการ ทุจริตคอร์รัปชันเยอะขึ้นนะครับมีอะไรที่ การโกงกันเยอะขึ้นนะก็ได้ยินมาจากกลุ่มเพื่อนนะที่เขาพูดคุยกันว่าโอ้เดี๋ยวนี้โกงกันเยอะเลยนะตามบริษัทองค์กรต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกรัฐวิสาหกิจนะครับหรือว่าบริษัทเอกชนเนี่ยมีการโกงกันเยอะ พูดง่ายๆก็คือมีการยักยอกทรัพย์กันเนี่ยเยอะ นะคราวนี้เพื่อนฝูงเขาคุยกันในกลุ่มนะผมก็เอ๊ะจริงเหรอนะหรือว่าความรู้สึกมันเกิดขึ้นไปเอง นะเพื่อนฝูงก็ยืนยันว่าจริง นะเพราะว่าเขาเป็นที่ปรึกษานะที่นู่นที่นี่ที่นั่นน่ะซึ่งเป็นที่ปรึกษาทั้ง พวกรัฐวิสาหกิจต่างๆนะหรือว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทเอกชนเองเนี่ยนะเขาก็มาเล่าสู่กันฟังนะเขาบอกว่าจริง นะเพราะว่ามันพบเยอะขึ้น นะผมบอกไม่ใช่นึกไปเองนะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ความรู้สึกนะ เขาบอกจริงนะ ก็มีการบอกเล่ากัน มีการเตือนกันว่าให้ระมัดระวังให้รัดกุมนะ เพราะมีพนักงานในบริษัทนะ มีคนในบริษัทอย่างเงี้ยนะทำผิด มีการยักยอกทรัพย์ มีการโกงอะไรกันเนี่ยนะ ซึ่งผมก็ตรวจเช็คมาละ นี่คือประโยชน์ของการฟังนะ ฟังเยอะๆนะ อยู่ในหลายๆกลุ่มอะฟังเยอะๆ ทำให้เราได้ข้อมูลมานะ ว่าในขณะนี้นะ สภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะ นะ แต่ว่าศีลธรรมจริยธรรมคนไม่ได้ดีขึ้นนะ นะ ผมก็เลยถามไปว่าจริงป่ะ เขาบอกจริงนะ แต่ว่าเรารู้เมื่อเราฟังข้อมูลข่าวสารที่เป็นเชิงประจักษ์เลยนะ เห็นกับตาได้ยินกับหูเลย ข่าวสารในโทรทัศน์ในวิทยุเนี่ย ในสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ย ว่ายุคสมัยเนี่ยมันมีคนที่ เครียด นะ มีเป็นคนที่จิตตกอ่ะ เยอะนะ คนเครียด คนจิตตก คนวิตกกังวล นะครับ เอ่อ แล้วก็มีลักษณะอาการบางอย่างนะ ทางจิตนะ เป็นจิตเภทก็ไม่น้อย และสิ่งที่เราเห็นข่าวเดี๋ยวนี้เยอะเลย นะ ก็คือเรื่องของอาการที่เรียกว่าคลุ้มคลั่งอ่ะ นะ บางคนก็หัวร้อนนะ บางคนก็คลุ้มคลั่งนะ บางคนก็รุนแรงนะ เราเห็นข่าวเต็มไปหมดเลย ซึ่งมันเกิดเยอะนะ ในช่วงเวลาเนี้ย หลังที่มันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินเนี่ย เราเห็นปัญหาสังคมมันเริ่มผุดขึ้นมา อาจจะความเครียด ความวิตกกังวลนะ ทำให้อารมณ์เสีย หัวเสีย คนหัวร้อนเยอะแยะเลย นะครับ ก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นในสังคม นะ เดี๋ยวนี้ขับรถไปเนี่ย ผมยังสังเกตนะ เวลาคนอยู่ในท้องถนนเนี่ย โอ้หัวร้อนกันมากนะ ขับรถประมาทกันเยอะนะ ขับด้วยตัณหา ความอยาก อยากไปเร็วนะ อยาก เร็วอยากอะไรเนี่ยนะ หรือไม่อยากนะ ให้คนอื่นขวางทางอะไรอย่างเงี้ยเยอะ เป็นคนหัวร้อน เป็นคนอารมณ์ร้อนเยอะ นะ รวมถึงคนคลุ้มคลั่ง เวลาเราฟังข่าว คนคลุ้มคลั่งจากยาเสพติดอะ สมองเสียหาย สมองพัง นะ มีอาการทางจิตหลอนอย่างเงี้ย ก็ประเด็นปัญหาพวกนี้มันเริ่มผุดมากขึ้นมากขึ้นนะ เมื่อผสมร่วมกับความเครียดความอะไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่มัน เกินเลยที่ผมคาดการณ์นะครับ นะ เรื่อง เรื่องของความเสื่อมของศีลธรรมจริยธรรม เรื่องของการคดโกง เรื่องของการทุจริต การคอร์รัปชัน นะ การยักยอกทรัพย์ในองค์กรบริษัท นะครับ รวมถึงพวกเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของ call center ต่างๆ นะ การโกงในรูปแบบต่างๆ ใช่ไหม การฝากเทรด นะ การ โกงการลงทุนอะไรต่างๆ มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สิ่งนี้มันไม่ได้เกินเลยนะ กว่าที่ผมคาดการณ์ ซึ่งจริงแล้วใครที่เคยเข้า ฟังสัมมนาออนไลน์ของผมอะนะซึ่งได้ทำมาต่อเนื่องนะครับในช่วง สองสาม เดือนก่อนหน้านี้นะครับแต่ช่วงนี้ผมเว้นไป ก็คิดว่าจะเปิดใหม่อีกรอบนึงอาจจะเป็นสักประมาณปีหน้านะซึ่งผมได้พูดมาตลอดถึงเจ็ดทิศทางแนวโน้มสำคัญนะครับของโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยทิศทางทางเศรษฐกิจทางการเงินทางสังคมทางการเมืองนะทางด้านภูมิศาสตร์โลก นะทางด้านภัยพิบัติทางธรรมชาติทางศีลธรรมจริยธรรมมนุษย์ ซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะมีเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมมนุษย์ นะซึ่งผมบอกว่า มันจะไหลลงต่ำไปเรื่อยๆคือพูดง่ายคือขนาดนี้นะมันยังไม่ใช่จุดต่ำสุด ก็แปลว่าภัยจากความเสื่อมจากศีลธรรมจริยธรรมของคนในโลกเราอะรวมถึงในบ้านเราอะนะมันจะเกิดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันยังไม่ถึงจุดต่ำสุดของมันแต่วันหนึ่งเมื่อถึงจุดต่ำสุดของมันเนี่ย นะมันก็จะถึงจุดพลิกฟื้นกลับขึ้นมานะครับแต่มันยังไม่ถึงจุดนั้น นะสิ่งเหล่านี้ผมมีพูดไว้ในการคาดการณ์นะเจ็ดทิศทางนะสำคัญนะครับของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะได้พูดไว้แล้ว นะครับนะจึงมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งก็พอดีได้ฟังจากเพื่อนในกลุ่มนะที่เขาพูดคุยกันเพื่อนก็เป็นที่ปรึกษาบริษัทต่างๆบ้างนะครับทั้งรัฐวิสาหกิจอะไรพวกนี้รวมถึงเพื่อนที่เป็นเจ้าของธุรกิจบริษัทต่างๆเขามาเล่าสู่กันฟังนะว่าช่วงนี้มันมีการ ยักยอกทรัพย์นะการโกงกันนะในบริษัทมากนะต้องระมัดระวังนะครับนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมก็ได้พูดคาดการณ์ไว้อยู่แล้วนะ มาสนับสนุนนะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะสนับสนุนเกษตรกรอินทรีย์นะครับและสนับสนุนช่องผมนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นเป็นน้ำผึ้งที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณทางยาสูงที่สุดนะครับช่วงอากาศแปรปรวนเปลี่ยนแปลงนะครับเหมาะมากนะครับสูตรน้ำผึ้งมะนาวเสริมภูมิต้านทานดื่มอุ่นลดอาการไอเจ็บคอนะครับประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลในร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นรวมถึงสาร antioxidant นะครับและวิตามิน บี ซี แร่ธาตุนะครับสิบสองคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้านะครับลดการอักเสบนะต้านข้ออักเสบแก้อาการท้องผูกช่วยแก้อาการนอนไม่หลับบำรุงเลือดนะครับบำบัดเบาหวานลดความดันโลหิตสูงปรับสมดุลในร่างกายและควบคุมน้ำหนักเป็นต้นนะครับนะเป็นยายุทธนาที่ดีนั่นเองนะช่วงโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวด แถมฟรี Healthy Snack นะครับขนมเพื่อสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งนะอาจจะเป็นงาดำออร์แกนิกคั่วบดหรือจะเป็นถั่วลายเสือออร์แกนิกขนาดสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งกระปุกนะครับหรือจะเป็นผักผลไม้ออร์แกนิกอบกรอบ vacuum fry สองแพ็คราคาหนึ่งร้อยสามสิบนะ จากเดิมราคาขวดละ สามร้อยห้าสิบ สาม ขวดก็ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ รวมของแถมเป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แต่ลดพิเศษเหลือ พัน บาทถ้วน ไม่รวมค่าจัดส่ง สั่งได้แต่วันนี้นะครับ ถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้น โดยสั่งสินค้าได้ที่โทร หรือแอดไลน์เข้าไปใน ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก นะครับ คุณหนึ่งโปรดระบุว่ามาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับ ท่านจะได้ราคาโปรโมชั่นและของแถม ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อนะครับ ผู้รับและทักไลน์นะ เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ก็เป็นการสนับสนุนนะสินค้าไทยเกษตรกรไทยนะสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ และท่านที่ต้องการนะร่วมสนับสนุนช่องผมนะเพื่อส่งเสริมสติปัญญาความรู้นะของผู้คนในสังคมก็สามารถทำได้นะครับ ตามชื่อและเลขที่บัญชีนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ก็ขอทุกท่านฟังพิจารณานะครับ ได้สติปัญญาไป แล้วก็รอดพ้นภัยต่างๆนานาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ